สวัสดีครับผม Master Universe นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ เรม นะฮะ จากเรื่อง RE Zero เป็น figure นะฮะ ผมดูมาสองรอบแล้วฮะ ตัวนี้กว่าจะซื้อได้นี่โอ้โห อย่างยาก โอเค เรามาดูตัวจริงกันก่อนนะครับ นี่ ค่อนข้างดีนะฮะ วัสดุตรงนี้น่ารู้สึกว่าจะเป็นยางครับ โดนความร้อนมากไม่ได้ แต่ตรงนี้ค่อนข้างอ่อนนะฮะ ตรงนี้ นี่ เพราะว่าตัวมันยางมันยืดหยุ่นนะฮะ เลยอ่อนขนาดนี้ โมเดลนี้แย่แย่จุดเดียวครับตรงด้านหลัง แต่ว่าส่วนอื่นสวยครับ การลงสีเงินอะไรพวกนี้สวย นี่ ตาก็โอเคครับ นี่ขาเป็นสีเงินสวยนะครับ เป็นชุดเมดที่ค่อนข้างแบบโอเคนะฮะ นี่นะฮะ ดู ตัวนี้แทบไม่มีตำหนิเลยนะครับ มีตำหนิจุดเดียวจุดเดียวนี่ฟุบ เนี่ยตรงตรงเนี้ยขาวๆเนี่ยครับตำหนิจุดเดียวเลย แล้วก็ตรงผ้าข้างหลังนะครับนี่ เป็นยางนะครับขยับได้ แต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ ยังพอติดได้อยู่เนี่ยนี่ชุบ อ่า นะครับ มาดูกับเทียบกับกล่องดูครับนี่ จัดท่าให้ตรงแป๊บนะครับนี่ชุบ เรียบร้อย ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลองบังข้างหลังให้หน่อยนี่ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าสีที่เป็นสี เป็นค่อนข้างเงานะ มีจุดไหนบ้าง จากที่เราดูมีมีสองสีนะครับที่เงาก็คือสีทอง เนี่ยฮะ จุดนี้นะฮะนี่ ภาพจะเบลอนิดนึงนะครับ แล้วก็ ตรงชุดเกราะปกตินะตามที่เห็นกันนี่ แล้วก็ที่ผมเห็นจุดเสียมีจุดหนึ่งนี่ฮะเอานี่ออกก่อนเดี๋ยว ตรงนี้ครับ พอลงสีแล้วมัน สีเนื้อมันติดสีเนื้อได้ครับ สีตรงนี้อ่า นี่ฮะมันเป็น figure แบบถอดแบบนี้นะครับ โอเคใส่เข้าไปอึ๊บ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ที่ผมจะมารีวิววันนี้ก็คือ ตัวนี้ครับ นี่ครับจากเรื่อง อีวาเกเลียนนะครับ โมเดลตัวนี้ค่อนข้างราคาค่อนข้างถูกนะฮะ ตัว พลาสติกนะฮะเป็น พลาสติกผสมยางนะฮะเป็นยาง ถือเป็นตัวที่โอเคมีฐานอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ Nerf นะครับ เป็นผ้าพันแผลแล้วก็ เนี่ยเสียข้อเสียอย่างหนึ่งนะของตัวนี้คือตาตาไม่ค่อยเท่ากันนะครับดูฮะ ผมทุกอย่างโอเค เสียอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้นี่นี่ฮะตรงนี้เดี๋ยวขยายให้ดู เนี่ยฮะโอ้โหขยายอันนี้ฮะตรงนี้ตรงนี้ นั่นคือข้อเสียอันเดียวเลยครับของตัวนี้ แล้วก็ตัวการลงงานก็ถือว่าเนียนมากนะฮะ ตอนที่ผมมองจากไกลๆเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย อย่างสวยเลยครับ ตัวนี้ราคาทั้งหมดสองร้อยบาทนะครับ ราคาถือว่าถูกมากนะครับตัวนี้ ได้มา โอเค ชุบ อ่าแล้วตัวเล็มเล็มตัวนี้นะฮะราคา ห้าร้อยสี่สิบบาทนะครับ ไปต่อราคามา ถือเป็นตัวที่งานสวยทั้งสองตัวเลยนะครับ นี่ครับ และเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมีการรีวิวโมเดลของปิกาเอ้ยไม่ใช่ปิกาโลมีรีวิวไปแล้วเนี่ย โมเดลของริมารุนะฮะที่ผมไปได้มานี่ โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะฮะ งั้นก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ